บัดเดียวด้งงาเงิงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเลียวและแง่งเหงาเห็นโยคีขีรุ่ง ระคองพาขึ้นไปจนบนบรนโพธแล้วสอนว่าอายาไวใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเลืกอกำหนดถึงเท่า,าอันพันเกีเ่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่โคดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นพ แตก็อายตนกเอ,อิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแมนใครรักรักมัง่งทั้งทั้งตอบให้รอบคอบคิดอา่านหนะละอัน สิ่งใดไม่สูรู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม่ท่าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดเสียง อสสเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตา